สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องทำนายฝันไขความลับของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำนายเรื่องหอยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ คำทำนายนะครับ หนึ่ง ก็คือฝันเห็นหอย สอง ฝันเห็นหอยลาย สาม ฝันเห็นหอยแครง สี่ ฝันเห็นหอยขม และอย่าลืมดูเลขเสี่ยงโชคตอนท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยครับ ฝันเห็นหอย ถ้าหากคุณเห็นเป็นหอยที่มีเนื้อแน่นเต็ม อะไรที่คุณคิดหรือตั้งใจทำไว้จะประสบความสำเร็จ หากฝันว่ากินหอย ในช่วงนี้คุณจะมีงานที่ต้องไปพบปะสังคม และหากฝันว่าเห็นหอยเปลือกเปล่าๆ คุณจะเจอเรื่องที่ทำให้เสียเวลา เลขนำโชค สองสี่สี่สอง สองสี่แปด สี่สองแปด แปดสองสอง ฝันเห็นหอยลาย โชคด้านการเสี่ยงของคุณจะมีมาจากคนที่คุณไม่คุ้นเคย ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ในช่วงนี้พี่น้องจะนำเรื่องวุ่นวายใจมาให้คุณ คุณระวังควรควบคุมวาจา อย่าพลั้งปากพูดอะไรแบบไม่คิด เลขนำโชค ศูนย์เจ็ด สองสอง เก้าห้า ศูนย์หกสอง ห้าสองหนึ่ง ฝันเห็นหอยแครง ปัญหาต่างๆที่เผชิญ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือคนแปลกหน้า และจะมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆ เลขนำโชค หนึ่งสอง สองสอง หนึ่งสองสอง สองสองสอง ฝันเห็นหอยขม หรือฝันว่าเก็บหอยขม คุณจะต้องเจอเรื่องปวดหัว ผู้ใหญ่ในบ้านจะมีอิทธิพลกับการตัดสินใจของคุณในหลายๆเรื่อง จะมีเรื่องทะเลาะกันรุนแรงของคนในบ้านเกิดขึ้น แต่จะมีโชคด้านการเงินอย่างมากช่วงนี้ และมักจะได้รับโชคจากการเสี่ยงโชค เลขนำโชค ศูนย์แปด เจ็ดเจ็ดสอง แปดสามหก ห้าเก้าหนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการทำนายฝันเห็นหอยของเรานะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม